สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้อาจเป็นพลังงานของนะคะจักรวาลของไพ่นะคะดึงคุณเข้ามากับคำ หัวข้อในวันนี้นะคะเขายังคิดถึงเราไหม ถ้าคุณทักไป เขาจะคิดยังไง เขาจะทำอะไรเนาะ โอเคนะคะ ก็เป็นเรื่องราวแค่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น เหมาะกับคนที่ช่วงนี้ห่างหายกันไปนะคะ ดูว่า เออ เขายังคิดถึงเราหรือเปล่านะ แล้วถ้าเราทักเขาไป เขารู้สึกยังไง เขาจะทำยังไงเนาะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของคุณนะ ถ้าคุณอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ รับดูดวงส่วนตัวนะคะ ราคาค่าครูแบบโทรคุยละเอียดนะคะ ก็มี สามสิบ นาที สามร้อย บาท ห้าร้อย บาทเลือกนะคะ แอดไลน์มาเลือกแบบที่คุณสะดวกกันได้นะคะ อ่า แล้วก็หรืออยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมมีอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปดูนะ แล้วใครที่อยากเรียนอ่านไพ่รับสอนอ่านไพ่อยู่ด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูรูปแบบความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ของพวกคุณก่อนที่พวกคุณจะห่างหายกันไปนะคะ มาดูกันค่ะนะคะ เขานะคะกับคุณเป็นยังไงบ้างในอดีตที่ผ่านมานะคะ อ่า ไพ่กลับหัวไปแล้วนะคะ ขอดูก่อนนะคะ เขากับคุณในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ รูปแบบของความสัมพันธ์ อัศวินถือเหรียญ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ เอ่อ เก้าเหรียญนะคะ อ๋อ สองไม้เท้า ธาตุดินมาเด่นเนาะ ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ไพ่บอกว่าอะไรมีคนต้องการพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วแต่อีกคนนึงอะนะคะ คนหนึ่งเขายังคงอยากได้อิสระ คุณอาจไปเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นโสดเป็นม่าย มีแฟน มีสามีภรรยา แต่สามีภรรยาไม่มี power หรือเขาอยู่ห่างกันก็ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้ อ่ะ บางคู่บางคนอาจมีคนหนึ่งที่มีคนที่เขามีคู่อยู่แล้วก็ได้นะคะ ทีนี้ไพ่บอกว่าคนหนึ่งอ่ะค่อนข้างรู้สึกดี อยากพัฒนานะฮะ พร้อมที่จะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ อยากจะไปด้วยกัน อยากจะ เออใช่ เขาเรียกว่าอะไร ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช้ ถ้าบางคู่ไม่ได้ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร มีต่างคนต่างมีคู่ หรือมีใครมีคู่อยู่แล้ว ไม่ได้คิดว่าที่จะต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันนะ แต่อยากให้ความสัมพันธ์อ่ะ เออ เขาแสดงออก หรือเขารัก เขาห่วงใย เขาทำอะไรที่มันเสมอต้นเสมอปลายให้ แต่อีกคนนึงอ่ะนะคะ เขา เหมือนยังมีพื้นที่ของตัวเอง บางทีก็มีครอบครัวอยู่เบื้องหลังเนาะ อ่า นะคะ มีครอบครัวหรือมีอะไรอยู่บางอย่าง อยู่เบื้องหลังเขาก็แสดงได้ไม่เต็มที่ ฉะนั้นไพ่บอกว่านะคะ แล้วมันมีปัญหากันเรื่องเนี้ย สื่อสารกันบ่อย จนคุณแบบว่ารู้สึกว่าเริ่มนิ่ง เพราะว่ารอในสิ่งที่ ผลของการที่คุณเรียกร้องหรือขอไปเนี่ย มันเขาเรียกว่ามันควรกลับมาได้แล้วอะนะคะแต่มันก็มีปัญหากันอยู่เรื่อยแล้วก็ ง้อขอโอกาสทะเลาะแล้วก็กลับมาทะเลาะแล้วก็กลับมาช่วงนี้มันเลยคือเหมือนกับมันเลยเงียบไปไพ่บอกว่าสองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าความสัมพันธ์ของพวกคุณมันอาจสื่อสารกันด้วยโซเชียลเป็นส่วนใหญ่อาจจะเป็นคนที่ห่างไกลกันด้วยนะคะแล้วก็ไพ่บอกว่ายังคงคิดถึงคุณยังคงคิดถึงเขานะคะในในแบบสองไม้มองหาสองทางโซเชียลอยู่นะคะอ่ะมาดูกันว่า นะคะแล้วนะคะชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง อุ้ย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 นะคะขอดูเรื่องราวของคุณกับเขาดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวนะคะโอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ นะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ สองชีวิตของคุณกับเขาหน่อยนะคะหลังจากที่เงียบหายกันไปเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวคุณขอไพ่ให้คุณหน่อยค่ะคุณยังเฝ้ารอนะคะการกลับมาของเขาไพ่ Justice เกี่ยวข้องกับชาวราศีตุลได้นะคะคนที่ทำงานด้านกฎหมายคดีความหรือคนที่เอ่อเกี่ยวข้องกับความถูกต้องชัดเจนนะคุณยังคงยืนหยัดนะพลอยมองว่าคุณยังคงยืนหยัดที่ที่จะยังคงอยากที่จะได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ไพ่ The Magician ไพ่ Strength อาจจะเป็นชาวต่างชาติเอาไม่ใช่นะ Strength ชาวราศีสิงห์ไพ่ของความต่างต่างชาติต่างภาษานะคะแล้วก็เอ่อ คนที่อายุต่างกันคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะคะอะไรที่ต่างกันมากๆนะคะแล้วก็ไพ่ The Fool ด้วยอ่ะมาดูเขาบ้างค่ะพูดผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะไม่ได้ตัดต่อคลิปทำแล้วลงลงเลยเนาะก็เป็นเหมือนคลิปสดเลยค่ะ อาจจะพูดผิดบ้างขออภัยไพ่นะคะ The Devil อัศวินถือไม้อัศวินถือเหรียญ Queen ถือไม้ The Hermit นะคะเออ Queen ถือไม้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็เอ่อราศีกันมาเกี่ยวข้องกับคุณได้ด้วยนะคะโดยเอ่อราศีกันก็เป็นคนที่ทำงานด้านเอ่อ ครูบาอาจารย์คนที่คอยให้คำปรึกษาคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักสันโดษแล้วก็ The Hermit คนที่ทำงานด้านอ๋อสีเทาๆหน่อยใจนักเลงหน่อยเนาะหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื้อรังนะมันตัดไม่ได้อาจมีคู่อยู่แล้วด้วยก็ได้นะฉะนั้นไพ่ Devil ก็มาด้วยมาดูกันค่ะว่าคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงที่ห่างหายกันไปนะไพ่บอกว่า นะคะ เจ็ดเหรียญคุณยังเฝ้ารออยู่ตรงนี้ยังคงคิดถึงค่ะบางครั้งคุณทำไปเยอะแล้วนะเรื่องราวที่ผ่านมาคุณได้ห่วงใยได้ทำอะไรไปมากมายคุณก็คาดหวังถึงการที่รอให้เขาคิดได้หรือเปล่านะภาวะของการรอรอให้ใครเรื่องราวมันเออมันเหมือนเป็นภาวะของความนิ่งของคุณอะรอเวลานะคะเป็นไพ่ของจังหวะของการรอรอที่จะรับผลผลิตรอที่จะให้ทุกอย่างมันเอ่อเห็นออกมาด้วยตัวของมันเองเหมือนการปลูกเอ่อผลไม้ก็ก็ลงเม็ดไปแล้วเนาะเออรดน้ำพรวนดินแล้วช่วงจังหวะนี้ก็ขอแค่เวลาที่จะให้ทุกอย่างมันออกมากระจ่างเองนะคะทีนี้ไพ่บอกว่าความคิดของคุณที่พลอยบอกว่าเป็น justice นะคะไพ่ของข้อความที่ต้องชัดเจนกฎหมายต่างๆแต่มองว่าถ้าเป็นความคิดของคุณคุณก็ที่คุณรอก็เพราะว่าคุณยังรอดูว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เออมันยังมันจะออกมาชัดเจนรูปแบบไหนก็คือยังคาดหวังถึงกับความสัมพันธ์นี้ให้มันเห็นว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงถึงแม้คุณจะเงียบหายกันไปแล้วนะยังมีความคาดหวัง The Magician นะคะทุกอย่างอยากให้มันกลับมาให้มันเป็นปาฏิหาริย์ที่มันดูเออน่าจะมาในทิศทางที่ดีนะคะไพ่บอกว่าเพราะอดีตที่ผ่านมาเออ The Magician มากับ Strength น่ะมันเป็นไพ่ของสัญลักษณ์ Infinity มาคู่กันเลยนะแสดงว่าจิตใต้สำนึกคุณอาจจะยังหวังว่าเขาจะกลับมาเขาจะมีการติดต่อกลับมาหรืออะไรก็ช่างเนาะทีเนี้ยไพ่บอกว่าคุณก็ยังคาดหวังปาฏิหาริย์คาดหวังเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเหมือนเมื่อก่อนที่เขามีสิทธิ์ที่จะกลับมาอะไรเงี้ยเพราะว่าไพ่บอกว่าอดีตที่ผ่านมา มันวนหลายรอบแล้วมามาหายหายไปไปกลับกลับแต่วันนี้คุณก็แสดงออกว่าคุณแบบเออก็อยู่เฉยๆนะเป็นเหมือนเป็น The Fool อ่ะเออทำเหมือนชีวิตอิสระอาจจะโพสต์ในโซเชียลเลยว่าเออฉันมีความสุขฉันอิสระฉันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่จริงๆแล้วอ่ะที่ตัวตนคุณน่ะรอเขาอยู่เสมอนะไพ่บอกอย่างนั้นนะอ่ะมาดูเขาบ้างค่ะนะเขาเป็นยังไงตอนนี้ชีวิตเขา Devil นะคะคนคนนี้ดวงของเขานะเป็นลักษณะไพ่บอกว่า Devil เป็นคนที่ทำอะไรทำไม่ทำไม่ไม่ขาดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรตัดอะไรก็ตัดไม่ขาดไม่ไม่เด็ดขาดอ่ะนะคะเขายังคงถ้าไพ่ Devil อ่ะเขาก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาเสมอๆเป็นลักษณะของเออคนนี้หลุดไปคนใหม่เข้ามาคนนี้หลุดไปคนใหม่เข้ามาแต่ถ้าเป็น Devil มันก็มันก็เป็นอะไรที่นะคะมาในลักษณะของความรุ่มหลงเรื่องกิเลสเป็นเรื่องเด่นนะฉะนั้นไพ่บอกว่าตัวเขาเป็น Devil ถ้าตัดคุณเหรอถ้าถามว่าถึงคุณน่ะมันก็อาจจะยังตัดไม่ขาดทั้งหมดทั้งสิ้นแต่ไพ่บอกว่าความคิดของเขาช่วงเนี้ย เหมือนเขาชอบแบบใช้อะไรหรือไปทำอะไรที่มันใช้อิสระและโลดโผนนะคะใช้อิสระและโลดโผนอาจจะไปเที่ยวอาจจะทำอะไรก็ได้ บางคนนะไปในทิศทางที่แบบเที่ยวสนุกสนานแข่งรถหรืออะไรที่มันมันไปทางนั้นเลยนะอารมณ์แบบเออเหมือนเหมือนอยากระบายเนาะแต่ไพ่จิตใต้สำนึกเขาเองนะคะเขาต้องการบางสิ่งบางอย่างนะคะยังถือใครบางคนไว้ในในใต้จิตสำนึกเขาไพ่อัศวินถือเหรียญขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ขึ้นแสดงว่าเขาอาจจะยังนึกถึงใครบางคนที่ห่างหายกันไปยังถือพร้อมที่ยังไม่ได้คิดที่จะทิ้งจะตัดไปไหนมีคนคนหนึ่งอยู่ใต้อดีตที่ผ่านมามันใช่คุณหรือเปล่านะที่บอกว่าทำงานเก่งเป็นคนที่หน้าที่การงานที่ดีถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงที่ทำงานแล้วดูเก่งดูเซ็กซี่ดูดูแบบเออเป็นคนที่คล่องแคล่วนะคะเออเชื่อมั่นในตัวเองถ้าเป็นผู้ชายก็ลักษณะนี้เลยค่ะนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่านะคะเขาอ่ะก็ยังตัดเยื่อขาดใยตรงนี้ไม่ได้แต่ไพ่บอกว่า The Hermit เป็นตัวตนเขาเขาเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะใช้ชีวิตสันโดษถึงแม้เขาจะเจ้าชู้ถึงแม้เขาจะ ไปเผชิญโลกหรือเขามีครอบครัวอยู่แล้วแต่จริงๆคนคนนี้ไพ่ The Hermit บอกว่าเขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขามากๆไม่ชอบไม่ชอบปัญหาน่ะพลอยมองว่าไม่ชอบปัญหา ถ้าคุณนะคะ ต่างคนต่างไม่มีคู่ต่างคนต่างไม่มีคู่มันแปลว่าเขายังไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่หรือถ้าเขาเป็นโสดเป็นม่ายมาเขายังไม่พร้อมที่จะมีคู่เขาอยากได้แค่คนที่พูดคุยไปก่อนดูกันเป็นมักเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนแต่ถ้าคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเหมือนคุณเขารู้สึกว่าคุณกำลังกดดันนะฮะกำลังกดดันเพราะไพ่ The Hermit บอกว่ามันเหมือนเขาอยากอยากอยากได้พื้นที่หรือเขามีครอบครัวเนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าการคุยหรือการคบที่มันต้องมันต้องมีระยะห่างฉะนั้นถ้าไพ่ของคุณมันขึ้น Justice อ่ะของเขาเป็น The Hermit มันกลายเป็นว่า ขอพื้นที่ห่างหน่อยไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากทำอะไรให้มันกระทบกับ Devil อะเพราะว่าเขาอาจจะมีบ่วงพันธนาการของเขาอยู่แล้วไม่อยากสร้างปัญหาเพิ่มนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะทีนี้นะคะมาดูว่าเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณตอนนี้นะคะที่เราเงียบหายกันไปเนี่ยเขานะคะรู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณนะคะขอดูหน่อยว่านะคะเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณบ้างไหมหรือว่ายังไงขอดูหน่อยค่ะ นะคะขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อยค่ะ มันยังเป็นความคิดถึงอยู่ไหมคะ สองถ้วยนะคะ อืม judgment เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ไพ่ยืนยันว่าแน่นอนเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ไม่ว่าจะห่างหายกันไปขนาดไหนแต่ไพ่ Justice เขามันมี Justice มาอีกแล้วอ่ะนี่แหละ เขายังคงคิดถึงคุณนะแต่เขาก็บอกว่า Justice อ่ะเหมือนคุณเป็นคนที่ค่อนข้างต้องได้ความชัดเจนต้องได้อะไรที่เขาเรียกว่าอะไร มีพื้นที่นะคะต้องได้แสดงว่าคุณเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะแต่เขาอ่ะไม่พร้อมไม่เขายังคงนึกถึงคำนี้หรือบุคลิกที่เป็นแบบนี้ของคุณนะคะมันกลายเป็นว่าต้องชัดเจนต้องเออ ในลักษณะนี้แต่ถามว่าเขาคิดถึงไหมสองถ้วยอ่ะคิดถึงนะพลอยมองได้เลยว่าเขายังคงคิดถึงคุณแต่คุณเป็นคนที่ยึดยึดความแบบต้องชัดเจนอ่ะเออนะฮะเนี่ยไพ่ Judgment ก็มานะอยากสื่อสารด้วยอ่ะมาดูค่ะ ทีนี้นะฮะทีนี้ ทีนี้นะฮะว่า ถ้าถามว่า ถ้าคุณทักไป คุณทักไปหาเขานะฮะคุณทักไปหาเขา เขาจะรู้สึกยังไงคะ นะฮะเขาจะรู้สึกยังไงถ้าคุณทักไปหาเขาอัศวินถือมาอาดาบค่ะ The Sun ห้าเหรียญสับสนนะบอกเลยว่าไพ่ดีไพ่ลายไพ่แบบ แบบสับสนเนี่ยเออนะมาทั้งแบบสลับไปสลับมาแต่ไพ่บอกว่า อัศวินถือไม้เขาจะรู้สึกว่ามาแบบปุ๊บปั๊บอะเฮ้ยมาได้ยังไงอารมณ์แบบนี้นะอัศวินถือไม้แบบเอออัศวินถือดาบขออภัยค่ะมาแบบปุ๊บปั๊บอะแล้วพอเขาเห็นข้อความของคุณมานะคะสื่อสารมาปุ๊บเขาเหมือนกับ เอาจริงๆนะ เหมือนกับ อยากรู้ว่าคุณจะพูดอะไรคุณจะติดต่อเขามาด้วยเรื่องอะไรนะตกใจเหมือนกันนะอัศวินถือดาบอะตกใจนะฮะแล้วเดอะซันมันก็แอบมีความความสุขลึกๆหรือว่าเอ้ยดีใจออกมาเลยว่าเฮ้ย ทักมาได้ยังไงแต่นะคะสิ่งที่บอกค่ะการที่คุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างต้องการความชัดเจนเขาจะรู้สึกว่า คุณกลับมาถึงมาคุยกันอีกอ่ะคุณก็ให้การเติมเต็มเขาไม่ได้ นะคะคุณเหมือนต้องทำอะไรขาดที่มันไม่มันไม่ได้พอใจคุณแน่นะคะความรู้สึกของเขาอ่ะมันมีทั้งความตกใจทั้งความดีใจแล้วก็ความรู้สึกว่าถึงกลับไปถึงไปพูดไปคุยกัน นะไปพูดไปคุยกัน คุณก็ทำไม่เติมเต็มเขาอะนะเพราะว่าอะไร ไพ่ห้าเหรียญอะมันเหมือนความขาดอะเนาะคุณก็จะเติมเต็มเขาไม่ได้อย่างที่เขาต้องการมันก็จะเกิดปัญหาเดิมๆค่ะ The Moon เรื่องเดิมสิ่งเดิมมันจะตามมาหลอกหลอนปัญหาเก่าๆมันจะตามมาหลอกหลอนนะฮะตามมาหลอกหลอนเพราะคนคนนี้เขาบอกแล้วเขาเป็น The Hermit เขาอยากมีพื้นที่ของตัวเองมันจะกลายเป็นแบบเดิมๆอะค่ะต้องแบกปัญหากันแบบเดิมๆนะฮะความรู้สึกเขาที่เห็นว่า คุณทักกลับมามันจะเป็นแบบนี้แหละ อุ๊ย รู้สึกตื่นเต้นนะคะ รู้สึกตื่นเต้น จะอ่านไม่อ่านไม่รู้นะ แต่รู้สึกไว้ก่อน แต่ถ้า แต่ถ้าความสัมพันธ์ที่มันจะกลับไปนะคะ กลับไปนะคะ เขารู้สึกได้ว่ามันจะคงเป็นแบบเดิม เพราะเขายังไม่พร้อมพัฒนาคุยได้ คบได้นะคะ แต่นะคะ มันจะเป็นเหมือน The Moon และคุณเองอาจจะพูดประโยคเดิม คบกันไปแรกๆก็อาจจะดีกันไปแรกๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาจะรู้ได้ว่าเขาเหมือนกับ The Moon อะ เรื่องเก่ามันจะมาหลอกหลอนคำพูดเก่าๆ หรือ เอ่อ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะสไตล์เดิมเลยนะคะ ไพ่บอกว่าแปดถ้วย แล้วก็ไพ่พระ Temperance นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภมาเกี่ยวข้องได้ อ่า Temperance ชาวราศีธนูได้ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาดีใจนะ ที่คุณทักมา เขาจะอ่านหรือไม่อ่านไม่รู้ แต่เขารู้ได้ว่า เออ เขาดีใจ ทีเนี้ยพลอยจะมองจากว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณทักไป เขาจะรู้สึกยังไง อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีความรู้สึกเพิ่มขึ้นมาว่า เขาอะจะยังคงหายไปต่อ จะคงแบบหรือไม่เขาก็อาจจะได้แต่ไม่ขยับทำอะไรนะ ไพ่พระบอกว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์คนที่คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะแบบวางตัวเฉย เลือกที่จะเฉย เลือกที่จะปล่อยให้เวลาหรือทุกอย่างมันผ่านไป เขาจะปรับตัวเองค่ะ มองจากความสัมพันธ์นี้เนาะ ถ้าคุยกันก็ไม่ได้ไม่ได้สถานะนะ ไม่ได้สถานะ ไม่ได้ให้แบบกลับมาในลักษณะที่มาดีหรืออะไร เพราะไพ่มันออกมาเป็น The Moon ออกมาเป็นอะไรเงี้ยนะฮะ มันเหมือนกับเขาบอกว่าดีใจที่คุณนะฮะติดต่อมา แต่ถ้าถามว่ายังมีระยะห่างไหม เขาจะเลือกเฉยไหม เขาเลือกเฉยค่ะ เขาพยายามปรับตัวเองนะ คุยได้สื่อสารได้ แต่เขาจะไพ่พระ ไพ่ ไพ่ The Hermit ไพ่พระ ไพ่ฤาษีขึ้นมาอย่างเงี้ย มันแปลว่าเขานะคะยังไม่พร้อมมีคู่ที่แบบในลักษณะเอามาผูกมัดตัวเอง บางคน บางคนเขายึดในความอยากทำอะไรก็ทำด้วยตัวเอง อยากไปไหนก็ไม่ต้องมีคนยึดติดอะไรมากมาย ไม่ชอบมีใครมาซักถามว่า เออ ไปด้วยกันไหม ไปนี่ไหม ไปนู่นไหม อะไรเงี้ยค่ะ อยากไปเขาไปคนเดียว เนี่ย มันเหมือนดวงของคนที่เขาจะบอกว่ายังไง ไพ่พระเนาะ คือการอิสระ การไม่ ไม่ยึดติดอ่ะ ฉะนั้นไพ่บอกว่าเขาเองอ่ะ ยังคุยได้นะ ถ้าการทักกลับมาของคุณคุยได้ แต่ว่า จะให้มันพัฒนาก็บอกว่ายากหน่อยนะเขายังมองเราเป็นแค่เพื่อนหรือเป็นอะไรที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน Temperance ทุกอย่างสื่อสารได้ แต่ตัวไพ่พระบอกว่า เขาอยากอยู่เฉยๆมากกว่านะคะ อืม คุยได้นะคะ ปรึกษาอะไรกันได้ แต่ว่าให้นะพัฒนานะคะกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างนะคะ ค่อนข้างที่จะบอกว่า เออ ไปยาก <laughs> ไปยาก เนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับ Random นะคะ กล่องนี้ คลิปนี้ก็นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ